แสดงในการเต็มรูปแบบ และขออนุญาตในการเรียนเชิญพี่น้องท่านร่วมยืนตรง เพื่อน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระเสด็จลงมาจากเมืองสรวง พระรังสรรค์สุขทุกข์ไทยทั่วหล้า พระดับร้อนผ่อนทุกข์ด้วยบุญญา พระเมตตาแผ่ทั่วทั้งแผ่นดิน 24 ตุลาแสงกำสวด กมลจวนจะขาดมลายสิ้น พระพันปีหลวงผู้งดงามดุจองค์อินทร์ จากธานินทร์กลับสวรรค์นิรันดร์กาล โอเค ตามอัธยาศัยนะครับ
24 ตุลา ดังฟ้าฟาด บรมราชชน นีพันปีหลวง สมเด็จแม่ของพระสงฆ์ชนทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้ม แสนอาลัย เสด็จด่วนคืนเมืองฟ้า เนาสวรรค์ โทมนาจาบัน คร่ำครวญไห้ น้อมสำนึกพระเมตตาต่อชาวไทย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย พระมาตา บัดนี้พระกลีลาหลวงเสด็จด่วนนิจนิรันดร์ สู่สวรรคาลัยไปบ่คืนอวยพง ผู้จันลงโลกลาคือจังแสงจันทรา แงงเงาได้สะสอง แสงสว่างกระจ่างแจ้งในใจข้าบ่ลาถอย ปวงพระสงฆ์ใหญ่น้อยได้ยินข่าวมาแสนอุก โทมนัสแสนทุกข์ให้โศกาอาลัยล้น คือจังหงส์ผู้โคนเขาสุเมรุไหวสั่น ให้โศกาจาบันวันระทมตมเศร้าพระแม่เจ้าบ่เต้าคืน พระสงฆ์ไทยให้สะอื้นน้ำตาหลั่งรินไหล ลมพะพายพานพัดสะเม็นคิงน้ำตอง ท้องฟ้ามองมนเศร้าเดือนและดาวกะเงา คือเห็นความพระแม่ตานเจ้ากาวตี ถึงว่าละคราวนี้พระสงฆ์ไทยสิน้อมว่า ละทรงเสด็จพระมาตา ชนนีพันปีหลวงพระแม่เจ้า สิริกิติ์พระแม่เจ้า ขึ้นเนาฟ้า สู่วิมาน สู่สวรรคาลัยเด้อ โอ้ย ละนา
ขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพุทธเจ้า คณะกรรมการบริษัท คณะผู้บริหาร และพนักงานบริษัทโอสถสภาจำกัด มหาชน และแบรนด์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง M150 กะทิตราอร่อยดี กรีนไบโอทรีทเมนต์ น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย พร้อมด้วยหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องที่เคารพครับ เนื่องจากสถานการณ์ที่ผ่านมาตามแนวชายแดน พวกเราได้ยินข่าวพร้อมด้วย ในการส่งกำลังใจให้กับวีรชนทหารกล้าทุกเหล่าทัพทุกๆ นาย ทั้งที่บาดเจ็บและสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ดังนั้นพวกเราที่อยู่แนวหลังขอส่งกำลังใจให้และขอสดุดีวีรชนทหารกล้า
นี่คือเสียงจากคนชายแดน คำว่าเจ็บปวดเหลือแสน บึ้ม ลูกระเบิดแหวกอากาศลงที่บ้าน เสียงกรีดร้องของสัญชาตญาณ สักครั้งเอาดินปืนกลุ่มควันในหูอื้อนึกว่าเป็นฝัน สักพักก็มีประกาศให้อพยพกัน ทุกอย่างคือเรื่องจริง จดจำฝังใจในทุกๆ สิ่ง พวกมันช่างเลวและย่ำเลยจริงๆ และการสูญเสียในวันนั้น ลาไม่รู้เราจะเป็นเช่นไรถ้าตอนนั้นหนีไม่ทัน
ช่างองอาจสมศักดิ์รักถิ่นที่ แม้ขี้ตนก็พร้อมยอมปลิดพลี เป็นศักดิ์ศรีนักรบสยบกา ธงชาติไทยคลุมร่างต่างไทยก่อ ถึงไม่รอดสนามตามหลักฐาน แต่ประจักษ์สายตามาทุกวาน ขอจงผ่านพ้นโลกอันโศกตรม ขอเทวามารับกลับฟ้าเถิด ทวยเทพเปิดรับไปไร้คืนคม ชื่อทุกท่านยังจารึกนึกชื่นชม ด้วยใจคมสมศักดิ์ประจักษ์จริง กราบคารวะหัวใจทหารกล้า ผู้ที่อยู่แนวหน้า ผู้ทำหน้าที่แทนพวกเรา ผู้ปกป้องอธิปไตยและผืนแผ่นดินไทย ขอสดุดีวีรชนทหารกล้าทุกๆ นาย